เอาละครับกราบสวัสดีนะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Blade and Soul นะครับกับการสรุปเนื้อเรื่องอีกแล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับนะขอบคุณมากทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมานะครับอีกไม่ถึง สิบ ตอนนะครับเราก็จะจบเนื้อเรื่องใน patch สี่สิบห้า กันแล้วนะครับนะเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูและยังไม่ได้ดูตอนที่เราแล้วมานะครับย้อนกลับไปดูตอนเก่าๆกันนะครับสามารถกดปุ่มไอด้านขวาบนนะครับนะมันจะมีลิงก์ให้ท่านผู้ชมกลับไปดูตอนเก่าๆนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ดูหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเดิมตอนที่แล้วนะครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้ไปที่ฟาร์มหมูนะครับและเราก็ได้รู้นะครับว่าหัวหน้าสมาคมและหัวหน้าเผ่ายองลินถูกจับตัวไปนะครับเราจึงตามไปช่วยหัวหน้าสมาคมออกมาได้สำเร็จนะครับแต่เราก็โดนปฏิเสธเรื่องการเป็นพันธมิตรนะครับจากนั้นเราก็ได้ไปช่วยผู้นำเผ่ายองลินนะครับผู้นำเผ่ายองลินนะครับจึงสละโซทั้งหมดที่เขามีนะครับให้กับเรานะครับเราจึงได้รับโซแห่งชีวิตของผู้นำเผ่ายองลินนะครับจากนั้นนะครับคางอกได้บอกว่ามีสายลับที่ชื่อชองอูนะครับต้องการความช่วยเหลือที่บ้านพักชายฝั่งนะครับเราจึงต้องรีบเดินทางไปนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับเราไปติดตามกันเลยครับ หลังจากที่หัวหน้าสมาคมปฏิเสธการเป็นพันธมิตรคังอกได้มอบหมายภารกิจให้เราไปช่วยสายลับชองอูที่บ้านพักชายฝั่งเราจึงรีบไปในทันทีเมื่อไปถึงกลับไม่พบชองอูแต่กลับได้เจออิกชิมกำลังโดนทหารทารันสอบสวนและข้างๆมีหญิงสาวชุดแดงนอนบาดเจ็บอยู่เมื่ออิลชิมหันมาเห็นเราจึงพูดขึ้นว่าได้โปรดช่วยข้าด้วยเราจึงถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นอิกชิมตอบทหารทารันเจอข้าระหว่างที่ข้ากำลังจะเดินทางไปที่ทะเลสาบจันเซียวพวกมันเจอข้าและพาข้ามาที่นี่พวกมันขู่จะฆ่าข้าได้โปรดช่วยข้าด้วยเมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงจัดการทหารทารันคนนั้นในทันทีเมื่อเราจัดการทหารคนนั้นได้แล้วอิกชิมจึงพูดขึ้นว่าเจ้าช่วยชีวิตข้าไว้อีกแล้วข้าไม่รู้จะตอบแทนเจ้ายังไงเราจึงถามไปว่าเจ้าจะไปทำอะไรที่ทะเลสาบจันเซียวอิกชิมตอบเออจริงสิข้าต้องไปสายแน่ๆข้าขอโทษไว้ข้าจะบอกเจ้าที่หลังข้าสัญญาจากนั้นอิกชิมก็ได้วิ่งออกไประหว่างนั้นชองอูก็ได้มาถึงพอดีเราจึงแสดงตาของกองกำลังไร้พ่ายเขาดูชองอูจึงพูดขึ้นว่าฮะตารานั่นตาของกองกำลังไร้พ่ายเชิญออกคำสั่งมาได้เลยครับท่านเราจึงถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นชองอูตอบข้าไปเจอหญิงสาวชุดแดงนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่ข้าจึงพานางมาที่นี่ข้าไม่ใช่หมอข้าจึงทำอะไรไม่ได้มากหมอเพียงคนเดียวของเราถูกกลุ่มโจรทมิฬลักพาตัวไปเขาชื่อฮันยูชูเราจึงบอกไปว่าเราจะไปช่วยเขากลับมาเองชองอูพูดกองกำลังไร้พ่ายต้องมีสายลับอยู่ในกลุ่มโจรทมิฬแน่ๆข้าพยายามจะไปพบเขาแต่การคุ้มกันของกลุ่มโจรทมิฬแน่นหนามากข้าจะหาวิธีติดต่อเขาเองข้าขอฝากเรื่องที่ให้เจ้าไปช่วยหมอฮันยูชูด้วยข้าว่าคนที่ชื่อบอมบักต้องช่วยเราเรื่องนี้ได้แน่เราจึงถามไปว่าอะไรนะเมื่อกี้จะพูดถึงบอมบักใช่ไหม ชองอูตอบ
เจ้ารู้จักบอมบักด้วยหรือถึงเขาจะทำงานให้กลุ่มโจรทมิฬแต่ถ้าเราให้เงินเขามากพอเขาต้องยอมพูดออกมาแน่ว่าหมอฮันชูอยู่ที่ไหน
เมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงเดินทางไปที่ท่าเรือของกลุ่มโจรทมิฬเมื่อไปถึงเราได้บุกต่อสู้เข้าไปด้านในจนในที่สุดเราก็ได้พบกับบอมบักเราจึงเข้าไปคุยบอมบักจึงพูดขึ้นว่า
เจ้ามาที่นี่เพื่อจะฆ่าข้าใช่ไหมข้าไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธที่เก่งกาจอย่างเจ้าทั้งหมดที่ข้าทำไปก็เพราะว่ากลุ่มโจรทมิฬจับครอบครัวของข้าไป
เราจึงถามไปว่าหมอฮันยูชูอยู่ที่ไหนบอมบักตอบ
ตอนนี้ชีวิตของกัปตันอึนควักฮิวแขวนอยู่บนเส้นด้ายและข้ารู้ว่าหมอฮันยูชูอยู่ที่ไหนแต่ความทรงจำของข้าไม่ดีเจ้าคงรู้นะว่าข้าหมายถึงอะไร
เราจึงบอกไปว่าข้าไม่มีเวลามารอเล่นกับเจ้านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้วบอกข้ามาเดี๋ยวนี้บอมบักพูด
ใจเย็นท่านได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลยหมอฮันยูชูอยู่ที่คลังปล้นสะดมเขากำลังรักษาอึนควักฮิวที่กำลังบาดเจ็บหนักอยู่ข้าไม่ได้โกหกท่านเรื่องนี้แน่นอน
เมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงแอบลักลอบเข้าไปในคลังปล้นสะดมของกลุ่มโจรทมิฬเมื่อไปถึงเราจึงได้พบกับหมอฮันยูชูกำลังยืนดูอาการของอึนควักฮิวที่กำลังนอนบาดเจ็บอยู่บนเตียงเราจึงเข้าไปคุยกับหมอฮันยูชูหมอฮันยูชูจึงพูดขึ้นว่าเจ้าเป็นใครมาทำอะไรที่นี่เราจึงบอกไปว่าชองอูส่งข้ามาที่บ้านพักชายฝั่งมีคนบาดเจ็บต้องการให้เจ้าช่วยหมอฮันยูชูพูดข้ายังกลับไปตอนนี้ไม่ได้ข้าเป็นหมอข้าจะไม่ทิ้งคนเจ็บเด็ดขาดเจ้าช่วยข้าสักเรื่องได้ไหมล่ะข้าต้องการยาของข้าที่พวกโจรทมิฬยึดไปถ้าข้ามียานั่นละก็ข้าต้องช่วยอึนควักหิวได้แน่เมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงออกไปตามหายาของหมอฮันยูชูจนในที่สุดเราก็หาจนเจอเราจึงรีบนำยากลับไปให้หมอฮันยูชูในทันทีเมื่อไปถึงได้มีโจรทมิฬร่างโตอยู่ที่นั่นด้วยแต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจเราเท่าไหร่เราจึงเอายาให้หมอฮันยูชูไปเพื่อรักษาอึนควักหิวหลังจากนั้นไม่นานอึนควักหิวก็อาการดีขึ้นเราจึงเข้าไปคุยอึนควักหิวจึงพูดขึ้นว่าข้าจำเจ้าได้ข้าไม่อยากจะเชื่อว่ากองเรือตะวันออกของข้าจะยอมให้เจ้าเข้ามาที่นี่ได้ง่ายๆแบบนี้เราจึงถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนำโซยูอยู่ที่ไหนอึนควักฮิวจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เราฟังว่าเมื่อไม่กี่วันหลังการโจมตีหมู่บ้านไม้ไผ่พวกข้ากำลังฉลองชัยชนะที่พวกข้าได้พานำโซยูมาอยู่ด้วยได้สำเร็จแต่ดูเหมือนว่านำโซยูจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่ได้มาอยู่กับข้าระหว่างนั้นได้มีหญิงชุดดำที่มีออร่าแปลกๆและพวกของนางได้ปรากฏตัวขึ้นบนเรืออึนควักฮิวจึงพูดขึ้นว่าพวกเจ้าเป็นใครกันสวยใช้ได้เลยนะเนี่ยยูรันจึงพูดขึ้นว่า
ข้าจะพาตัวนำโซยูไปถ้าเจ้ายอมอยู่นิ่งๆข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
จากนั้นจินโซยอนได้พูดกับนำโซยูว่ามากับข้าเถอะนำโซยูถามจินโซยอนไปว่า
เจ้าจะพาข้าไปที่ไหน
จินโซยอนตอบข้าจะพาเจ้าไปที่วังหลวงไงล่ะข้าจะทำให้เจ้าได้เป็นจักรพรรดินีของข้ายังไงล่ะเมื่อนำโซยูได้ยินเช่นนั้นนางก็ทำหน้าดีใจได้ยอมไปวังหลวงกับผู้หญิงคนนั้นด้วยความเต็มใจแต่ข้ายอมไม่ได้ข้าจึงพยายามจะเข้าไปแย่งตัวนางกลับมาหลังจากนั้นก็อย่างที่เจ้าเห็นข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นเราก็ได้คุยกับโจรทมิฬร่างโตที่ยืนดูอาการของอึนควักหิวอยู่โจรทมิฬร่างโตจึงพูดขึ้นว่า
ข้าได้รับข้อความของชองอูแล้วข้ามีชื่อว่าจุนกลเป็นสายลับของไร้พ่ายข้ามีเรื่องที่อยากให้เจ้าช่วย
เราจึงถามไปว่าเจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยหรือจุนกลตอบ
ขุนนางที่มีชื่อว่าจองฮาโดจะมาที่ท่าเรือใต้ในเร็วๆนี้เขาจะเดินทางมาประชุมที่ศาลากลางของจักรวรรดิในฐานะที่ท่านถือตาไร้พ่ายที่เป็นตัวแทนของหัวหน้ากองกำลังไร้พ่ายข้าอยากให้ท่านไปคุ้มกันเขาแทนข้าได้ไหม
เมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงเดินทางไปที่ท่าเรือทิศใต้เมื่อเราไปถึงได้ไม่นานได้มีชายชุดดำพายเรือมาเมื่อโจรทมิฬเห็นก็รู้สึกไม่พอใจจึงเข้าโจมตีในทันทีแต่ก็ต้องตกใจเพราะชายชุดดำจองฮาโดนั้นเก่งกาจโจมตีโจรทมิฬเละซะไม่เป็นท่าหลังจากนั้นจองฮาโดได้หันมาเห็นเราจึงเข้าใจผิดว่าเราคือพวกเดียวกับโจรทมิฬเขาจึงใช้มีดโจมตีใส่เราแต่เราก็ปัดการโจมตีได้อย่างไม่ยากเย็นนักระหว่างนั้นกองหนุนของโจรทมิฬก็ได้มาถึงและได้เข้าล้อมจองฮาโดไว้เราจึงเข้าไปช่วยจองฮาโดสู้กับโจรทมิฬและในที่สุดพวกเราก็เป็นฝ่ายชนะเราจึงได้คุยกับขุนนางจองฮาโดเราจึงได้บอกไปว่าจุนกลขอให้ข้ามาคุ้มกันท่านจองฮาโดพูด
เมื่อสักครู่ข้าต้องขอโทษด้วยอย่าถือสาความหยาบคายของข้าเลยไว้คุยกันทีหลังตอนนี้เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน
จากนั้นเราและจองฮาโดได้ฝ่าวงล้อมของโจรทมิฬจนในที่สุดเราและจองฮาโดก็หนีออกมาได้สำเร็จจองฮาโดจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าดูไม่เหมือนคนไร้พ่ายเจ้าไม่ใช่พวกเราใช่ไหมแล้วทำไมเจ้าถึงมาช่วยพวกข้า
เราจึงบอกไปว่าชินฮเยขอให้ข้ามาช่วยจากนั้นเราได้แสดงตาไร้พ่ายให้เขาดูจองฮาโดพูด
เจ้าได้ตรานี้มาจากชินฮเยหรือช่างน่าสงสัยจริงๆแต่ภารกิจของเจ้าก็ยังคงอยู่ถ้าเจ้ายังอยากจะทำอยู่นะการเจรจาเป็นพันธมิตรกับพวกเขี้ยวกรรไกรที่ทะเลสาบจันเซี่ยวนั้นสำคัญต่อชัยชนะของพวกเรามากข้าอยากให้เจ้าไปที่ป้อมมัจฉาและถามหาคนที่ชื่อบงดูเขาเป็นฝ่ายประสานงานส่วนภูมิภาคของเรา
เมื่อจองฮาโดพูดจบเราจึงเดินทางไปที่ป้อมมัจฉาในทันทีเมื่อไปถึงเราจึงได้พบกับบงดูอีกครั้งเราจึงเข้าไปคุยบงดูจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าหายไปนานเลยนะข้าได้ข่าวว่าสมาคมฟาร์มหมูปฏิเสธการเป็นพันธมิตรของเราช่างน่าเสียดายจริงๆแต่ก็เอาเถอะข้ามีงานที่อยากให้เจ้าช่วย
เราจึงถามไปว่างานของเจ้าคืออะไร
บงดูตอบข้าได้ยินมาว่าหัวหน้าของกองกำลังไร้พ่ายเดินทางมาแถวๆนี้เพื่อหารือเรื่องการเป็นพันธมิตรกับเผ่ายองลินถ้าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีกองกำลังไร้พ่ายจะมีกำลังพลมากขึ้นข้าอยากให้เจ้าไปที่ห้องเก็บของมัจฉาเพื่อดูให้แน่ใจว่าจุดนัดพบปลอดภัยก่อนหน้านี้ข้าส่งคนไปสอดแนมแต่ก็เงียบไปที่จริงตอนนี้เขาควรจะติดต่อข้ากลับมาได้แล้วเจ้าต้องรีบไปตอนนี้เลยเวลานี้หัวหน้าไร้พ่ายคงถึงจุดนัดพบแล้วฝากเจ้าเรื่องนี้ด้วยข้าจะไปรอเจ้าที่ซุ้มเหล้ามัจฉา
ภาพตัดกลับมาที่ห้องเก็บของมัจฉาภาพที่ได้เห็นคือจินโซยอนยูรันและอิวชิมอยู่กับทหารทารันและมีผู้หญิงชุดขาวนอนบาดเจ็บอยู่ยูรันจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าโง่ที่นี่ไม่มีหัวหน้าของกองกำลังไร้พ่ายสักหน่อย
อิวชิมพูดเป็นไปไม่ได้ก็หัวหน้าบอกว่าจะมาที่นี่ยูรันพูด
เจ้าโดนแหกตาดูสินี่มันตัวปลอมชัดๆ
จินโซยอนจึงพูดขึ้นว่า
ทำงานไม่ได้เรื่องสักคนทั้งมูซองและก็เจ้ายูรันข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงฆ่ากับมูชินและทายาทของมัน
ยูรันหัวเราะ อิวชิมจึงพูดขึ้นว่า
ข้าขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมต่อจากนี้ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอ๋อข้านึกออกแล้วท่านกำลังตามหาอิกซาอุนอยู่ใช่ไหมข้าจะไปจับตัวมันมาให้ท่านเองข้าพูดจริงๆนะขอแค่ท่านรักษาสัญญาของข้าด้วยข้าขอร้อง
จากนั้นยูรันได้เดินเข้ามาเอามีดจ่อไปที่อิวชิมและได้พูดขึ้นว่า
คนอย่างเจ้าน่ะหรอจะไปจับอิสซาอุนหนึ่งในสี่จตุรเทพ
จินโซยอนพูด
ได้สิข้าจะให้โอกาสเจ้าถ้าเป็นเจ้าอาจจะจับตัวอิสซานอุนสำเร็จก็เป็นได้
ระหว่างนั้นเราได้เดินทางเข้ามาถึงพอดีแต่เราก็มาไม่ทันจินโซยอนยูรันและอิวชิมได้ใช้เก้าแสนลี้หนีไป เมื่อเราเข้าไปด้านในก็พบกับผู้หญิงชุดขาวและทหารทารันเราจึงเข้าไปโจมตีทหารทารันและช่วยผู้หญิงชุดขาวแต่ดูเหมือนว่าจะสายเกินไปก่อนที่ผู้หญิงชุดขาวจะตายนางได้พูดออกมาว่า
หัวหน้าไร้พ่ายปลอดภัยดีใช่ไหมและเจ้าเป็นใครกัน
เราจึงบอกไปว่าข้าเป็นคนของไร้พ่ายข้าคิดว่าหัวหน้าไร้พ่ายมาที่นี่ผู้หญิงชุดขาวพูด
หัวหน้าไร้พ่ายไม่เคยมาที่นี่ข้าชื่อกาชอนเป็นตัวแทนของหัวหน้าข้าถูกส่งมาเพื่อลงสนธิสัญญาการเป็นพันธมิตรกับเผ่ายองรินชินาเยควรจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ข้าทำไม่สำเร็จ
จากนั้นกาชอนได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ให้เราฟังและขอร้องให้เราช่วยปกป้องหัวหน้าให้ได้ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรจากนั้นนางก็ได้สิ้นใจไปเราจึงเดินทางกลับไปหาบงดูที่ซุ้มเหล้ามัจฉาเมื่อไปถึงเราก็ได้พบกับบงดูเราจึงเข้าไปคุยและเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังบงดูจึงพูดขึ้นว่า
ตัวปลอมสินะข้ารู้สึกโล่งใจแต่ก็เสียใจที่คนหน้าคล้ายหัวหน้าต้องตายไปการที่เราจะแสดงความเคารพต่อการเสียสละของนางที่ดีที่สุดคือการที่พวกเราต้องชนะพวกทารันให้ได้ท่านยังจะช่วยพวกเราอยู่ไหม
เราจึงบอกไปว่าแน่นอนข้าจะช่วย บงดู พูด
ขอบคุณท่านจริงๆงานแรกที่เราต้องทำคือการติดต่อเผ่าโคคิและเผ่าเคี้ยวกรรไกรให้ได้เพื่อจะเจรจาเรื่องพันธมิตรเราควรจะไปพบราชาของพวกเขาแต่การเข้าถึงราชานั้นยากมากแต่มีบางคนที่ซุ้มเร่ามัจฉานี้ช่วยเราได้
เราจึงถามไปว่าเขาคนนั้นคือใคร
บงดูตอบว่ากันว่ามีนักตกปลาคนหนึ่งที่สามารถติดต่อกับเผ่าโคคิได้เจ้าควรไปหาเขาและถามเรื่องราชาของเผ่าโคคิตอนนี้เขาน่าจะอยู่ที่จุดตกปลาคังแทกงอย่าลืมเอาเหล้าไปฝากเขาด้วยล่ะ
ตัดจบแบบละครไทยนะจ๊ะ เอาละครับก็จบไปกันแล้วนะครับกับตอนที่ สิบเจ็ด นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะเหตุการณ์มากมายวุ่นวายมากนะครับตอนนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กระทืบไลค์มาหนักๆนะครับแล้วก็แชร์นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำตอนต่อๆไปนะครับนะและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง MalakaiCatGame ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง MalakaiCatGame นะครับมีคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถพูดคุยติชมได้ทางด้านใต้คลิปเลยนะครับผมจะไปตามอ่านตามดูทุกอันเลยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดตกหล่นไปก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามตอนที่ สิบแปด กราบสวัสดีครับ